วันนี้นะครับมีโอกาสได้นั่งดู Preliminary Miss Universe Thailand 2024 นะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ได้เป็นกูรูแล้วก็ไม่ได้ติดตามมาตั้งแต่แรกๆ ไม่ได้ดูกิจกรรมอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็มีติดตามดูบ้าง แต่ก็ ไม่ได้อะไร แต่ว่าวันนี้ก็จะมา บอกว่า 6 คนที่ชอบบนเวที Miss Universe Thailand รอบ Preliminary มีใครบ้างนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าคนอื่นจะชอบตามหรือเปล่า แต่ไงก็ฝากติดตามฝากกด follow ด้วยนะครับ คนแรกป๊อปปี้นะครับป๊อปปี้จริงๆ ก็คือติดตามมาตั้งแต่สมัยประกวด Miss Thailand World 2000 ไม่แน่ใจว่า 2012 หรือ 2013 นะครับป๊อปปี้ได้รองหนึ่งในปีนั้นนะครับ ก็สมัยตั้งแต่ช่อง 3 เป็นคนจัดประกวด Miss Thailand World นะครับ จริงๆก็คือมีความคิดว่าเสียดายป๊อปปี้มากปีนั้นได้รองหนึ่งก็มีความรู้สึกว่าเสียดายป๊อปปี้ป๊อปปี้น่าจะมากลับมาประกวดใหม่นะครับ ก็ จริงๆ มีโอกาสได้เจอป๊อปปี้ใน ที่ฟิตเนส แห่งหนึ่งนะครับน่าสักประมาณหลายปีมาแล้วประมาณ4-5 ปีประมาณเนี้ย ก็มีความรู้สึกเสียดายป๊อปปี้นะเพราะว่าป๊อปปี้ ปีนั้นก็แบบ หุ่นก็ยัง firm อยู่ก็ยังสวยอยู่ก็อยากให้กลับมาประกวด แล้วก็กลับมาจริงๆป๊อปปี้กลับมาประกวดMiss Supra ก่อนเนาะแล้วก็ได้รองหนึ่งแล้วก็กลับมาเวทีนี้อีก วันนี้ก็ป๊อปปี้ทำได้ดีมากๆนะโดยเฉพาะ ชุดว่ายน้ำก็ไม่แปลกใจเพราะว่า โอ้โหเขา firm มากแล้วก็ เดินดีมากแล้วก็หุ่นคือ firm สุดๆ ถือว่าหุ่นดีในเบอร์ต้นๆของการประกวดปีนี้เลย ส่วนชุดราตรีเราก็ชอบนะ ชอบชุดว่าสวยดี แต่ว่า มีความรู้สึกว่าทรงผมอะ มันทำให้ figure หรือว่าภาพรวมออกมามันดูแข็งไปนิดนะครับ อาจจะเป็นมวยต่ำเออมวยที่สูงแล้วก็ ดูแน่นไปนิดนึงก็ทำให้ ก็ยังไม่ค่อยชอบชุดราตรีเท่าไหร่ แต่ก็ ป๊อปปี้มี performance ที่จะเข้าไปจับมือสูงมากอันนี้ต้องบอกต้องยอมรับในจุดนี้เหมือนกันว่า ต้องมีโอกาสที่จะเข้าไปจับมือเป็นสองคนสุดท้ายสูง ต้องยอมรับว่า เข้าไปเวทีไหนก็ไม่เคยต่ำกว่ารองหนึ่ง <laughs> ก็ปีนี้ก็มีโอกาสเหมือนกันที่อาจจะถึงมงด้วยซ้ำนะครับผมก็ป๊อปปี้ใครเป็นแฟนคลับก็ต้องเชียร์กันหนักๆนะครับ คนที่สองนะครับน้องมุกน้องมุกเป็นคนที่มีการศึกษา มีการ educate มีการ ผ่านกระบวนการคิดอยู่ตลอดเวลาในการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งทั้งชุดราตรีชุดว่ายน้ำหรือว่าท่า posture หรือว่าแม้กระทั่งกิจกรรมต่างๆ น้องมุกเป็นคนที่คิดอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ มีกระบวนการความคิดที่ กว่าจะผ่านอะไรออกมาได้ต้องคิด มาเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นจุดแข็งคือน้องมุกเป็นคนที่มีความคิดแล้วก็เป็นได้ภาษาด้วย แต่ว่าบนเวทีอ่ะ การที่คิดมาเยอะๆ มันก็ทำให้มันดูเป๊ะ แล้วก็ดูอาจจะดูเครียดไปนิดนึงสำหรับน้องมุก ชุดว่ายน้ำ เดิน อาจจะมีปัญหาเรื่องมืออยู่นิดนึงที่ดูขัดๆนะครับ ชุดราตรีก็เดินได้ดี ทรงผมก็สวย ชุดก็สวยก็ส่ง แต่อาจจะด้วยความที่ชุดอ่ะมันเยอะอยู่แล้ว ชุดเยอะอยู่แล้ว หน้าผมก็สวยอยู่แล้ว แต่ว่า posture หรือว่าลูกเล่นบนเวทีอาจจะเยอะไปสำหรับการ pose การเดิน ดังนั้นคือชุดมันเยอะก็อาจจะต้อง drop ตัวเองลงมา มันไม่งั้นก็จะกลายเป็นเยอะทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่โดยรวมก็คือชอบมากๆ เป็นคนที่มีโอกาสที่จะ เข้าไปตอบคำถามสูงเหมือนกันสำหรับน้อง มุกนะครับ น้องหมิวลลิตาก็คือเคยเห็นประกวดนางงามมาแล้วนะ แต่ว่า สมัยก่อนก็ยังไม่เป็นตัวท็อปมากขนาดนี้ แต่ว่ามารอบนี้เรารู้สึกว่าหมิวมีความพร้อมในการประกวดมาก ดูจากรูป จากชุดนะครับ คือสวยมาก แล้วก็เสื้อผ้าหน้าผมคือสวย โดยเฉพาะรอบชุดว่ายน้ำก็คือเรารู้สึกตะลึงในการแบบ ทำผมแล้วก็การแต่งหน้าทำให้ รู้สึกว่าปีนี้เขาพร้อมที่สุดตั้งแต่เขาประกวดมา คือถ้าจำไม่ผิดน้องน่าจะเคยประกวดหลายเวทีนะครับ แต่ว่าเวทีนี้รู้สึกว่ารอบนี้รู้สึกว่ามีความพร้อมที่สุดเนาะเสื้อผ้าหน้าผมชุดอะไรดูส่งไปหมดดูสวยดูพร้อมอะครับ ก็มีโอกาสที่จะปาดเข้าห้าเหมือนกันสำหรับหมิวลลิตานะครับ ซูซี่คนนี้เป็นคนที่หน้าสวยพิฆาตมากเลยอะเป็นคนที่หน้าแซ่บอะหน้าแซ่บสวยพิฆาต สวยชนิดที่ไม่ต้องทำอะไรก็ เราไม่แน่ใจว่าอาจจะส่วนหนึ่งคือ ทีมเขาดีอะครับ ทีมเขาดีทำให้รูปที่ออกมาสวย ผมสวย ชุดส่งมาก ต้องยอมรับว่าชุดราตรีเขาสวยมาก แต่ ชุดว่ายน้ำเรารู้สึกว่าผมอาจจะเยอะไปสำหรับชุดว่ายน้ำมันดูเป๊ะ จนโป๊ะไปสำหรับชุดว่ายน้ำความคิดส่วนตัวนะ แต่ว่าไม่ได้บอกว่าไม่สวยนะ คือมันสวยจนแบบ คือมันดูแบบดูไม่พลิ้วอะครับสำหรับชุดว่ายน้ำนะครับ แต่ว่าชุดราตรีเราไม่แน่ใจว่า performance วันอื่นๆเป็นยังไง แต่ชุดราตรีต้องบอกว่าสวยแต่มีการเดินสะดุด ดูไม่มั่นใจ อาจจะเป็นเพราะสะดุดแล้วเดินแล้วไม่มั่นใจหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ต้องดูอีกทีว่าวันจริงจะแก้มือในการเดินชุดราตรีได้หรือเปล่า แต่โอกาสเข้า 5 ก็สูงมากๆ ก็ คือสวยจนไม่สามารถที่จะเขี่ยออกจาก 5 คนได้ครับ ก็ต้องยอมรับว่า ก็มีโอกาสสูงมากๆที่จะเข้า 5 คนนะครับ แต่ว่าอาจจะตอบคำถามดีหรือว่า เดินดีอีกรอบนึงก็อาจจะปาดเข้าไปลึกๆ หรือเข้าไปจับมือก็มีโอกาสเหมือนกัน ก็ไม่ติดเหมือนกัน นาตาเลียคนนี้คือคนเชียร์เยอะ เราก็พยายามดูว่า เอ้ย ยังไง อะไรยังไง แต่พอมาดูวันนี้คือ น้องเป็นคนที่ หน้าฟาดมากอะ <laughs> คืออธิบายไม่ถูก คือมีความรู้สึกว่าดูอินเตอร์ ดูมีความอินเตอร์อะ ถ้าส่งไปประกวดกับลาตินคนนี้น่าจะดูเหมาะที่สุดคนหนึ่งแล้วกัน อาจจะไม่ใช่คำว่าที่สุด แต่ว่าเหมาะที่สุดคนหนึ่ง ชุด ว่ายน้ำชุดราตรีคือเดินดีหมด ดูหน้าอินเตอร์หมด เราอยากเห็นน้องไปตอบคำถาม ในรอบ final ว่าจะทำได้ดีแค่ไหน โดยส่วนตัวคือคนนี้เข้า5อยู่ละ ยังไงก็เข้า5อยู่ละ เพราะว่าสวย สวยขนาดนี้ แต่ว่าเวลายิ้มอาจจะดูไม่ค่อยเป๊ะเท่ากับตอนที่หน้าเรียบๆนิ่งๆฟาดๆเท่าไหร่อะครับ แต่ว่า ก็สวยอะ <laughs> ก็ไม่รู้จะเขี่ยออกยังไงก็สวย โอปอสุชาตานะครับ ต้องบอกว่าโอปอ ในเวอร์ชัน 2022 อ่ะ เป็นโอปอในเวอร์ชันใสๆ สวย คือปีนั้นน่ะทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโอปอแทบจะเป็นคนที่หน้าสวยที่สุดในบรรดาผู้เข้าประกวด 2022 แต่ปีนั้นอ่ะคือสวยแล้วก็ มีความใส ยังมีความใส ยังเป็น girl อยู่ ยังเป็น teenage อยู่ แต่ว่าปีนี้มาเป็นจาก girl ผันตัวเองมาเป็น lady คือมีความเป็นผู้หญิงมากขึ้น มีความเป็น lady อ่ะ อธิบายไม่ถูก แต่ก็เหมือนกับสวยแล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น โอปอ เดินชุดว่ายน้ำอาจจะรู้สึกยังไม่ค่อย เต็มร้อยเท่าไหร่ แต่ชุดราตรีคือดีแล้วก็สวยสะกดมาก อันนี้ต้องยอมรับ ก็ไม่รู้จะ หักคะแนนส่วนไหนก็ โอปอก็ต้องให้ปีนี้จริงๆ โดยรวมนะครับ เราว่าปีนี้ถ้าดูจาก Preliminary ไม่เกี่ยวกับการตอบคำถามหรือว่ากิจกรรมระหว่างเก็บตัว เราคิดว่า โอปอจะจับมือกับ ป๊อปปี้นะครับ เป็น2คนสุดท้ายโดยมีนาทาเลีย ตามมาติดๆเบียดๆซึ่งอาจจะเบียดเข้าไปจับมือก็เป็นได้อาจจะ นาตาเลียอาจจะเบียดป๊อปปี้ออกมาแล้วก็ไปจับมือกับโอปอก็ได้ ถ้าสมมุติว่านาตาเลียตอบคำถามดีๆในวันจริง ก็มีโอกาส แต่คนที่ประมาทไม่ได้คือมุก มุก คือตอบคำถามเราว่าต้องเป๊ะแน่ๆ ต้องเป๊ะแน่ๆ ถ้าเข้าไปตอบคำถามก็มีโอกาสที่จะปาดไปได้ แล้วก็ถ้าวันจริงมีอะไรที่เซอร์ไพรส์เช่นอาจชุดอาจจะส่งมากขึ้น ดูสว่างมากขึ้น ก็อาจจะมีโอกาสที่จะเข้าไปยืนจับมือ ก็เป็นได้เหมือนกัน ใน4คนเนี้ย ป๊อปปี้ โอปอ นาตาเลีย แล้วก็มุก จะมีโอกาสที่จะจับมือกันสูงมากๆ ไม่รู้แหละว่าใครจะจับมือกับใคร แต่ว่า ใน 4 คนนี้เราว่ามี performance มีศักยภาพที่จะเป็น Miss Universe Thailand 2024 โดยมีซูซี่ที่สวยจนไม่สามารถที่จะเอาออกไปได้ แล้วก็มีคนที่มีความพร้อมพัฒนาการจากที่เคยประกวดทำได้ดีมากๆอย่างมิว ก็มีโอกาส ดังนั้นก็ประมาณนี้ครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นแค่ ดูจาก Preliminary แล้วก็ดูแค่วันนี้วันเดียวไม่ได้เกี่ยวกับการเก็บตัวหรือว่าการพูดจาหรือว่าตอบคำถามนะเพราะว่าใน Preliminary ไม่มีก็ประมาณนี้ ถ้าเชียร์ใครชอบใครก็ฝากกดคอมเมนต์ได้ด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามฝากคอมเมนต์ด้วย ก็แสดงความคิดเห็นได้ครับ ขอบคุณครับ ฝากใครจะมงนะ